สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเราอีกแล้วกับช่องครัวหลังบ้าน วันนี้ช่องครัวหลังบ้านมากับเมนูทอดมันปลา แถวบ้านเรียกปลาเห็ด เมนูทอดมันปลาครับวันนี้ เราซื้อแบบสำเร็จมาแล้ว หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป มีส่วนผสม เนื้อปลาทะเลบวก ปลาน้ำจืด 60% แป้งมัน 5% แล้วก็น้ำตาล 3% เกลือ 2% ถั่วฝักยาว 18% และพริกแกง 12% ครับ ต่อไปครับแล้วเราจะลองมาทอดกันเดี๋ยวมาดูกันครับว่าผลจะเป็นยังไง ครับมาต่อด้วยขั้นตอนการทอดครับ ตั้งกระทะ ให้ร้อนสักหน่อยครับก็ตามด้วยน้ำมันครับ อันนี้ไม่ต้องแกะนะครับตัดครับตัดเลยครับ ตัดตูดได้เลยครับตัดตูดได้เลย เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดสักครู่ครับสักครู่ แล้วก็บีบใส่ บีบออกมาแบบนี้นะครับ แบบนี้ออกมาแบบนี้เลย แล้วทำเป็นแผ่นครับพอดีคำพอดีคำครับ
แม่มันตัวจะใคร
เบาไฟเล็กน้อยครับเบาไฟเล็กน้อย เดี๋ยวจะไหม้เสีย เสร็จเรียบร้อยครับ กับเมนู ทอดมันปลาหรือแถวบ้านเรียกปลาเห็ดครับ สีสวยน่ารับประทานไหมครับ นี่สีสวยน่ารับประทานครับ เราช่องครัวหลังบ้านก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วย เพื่อให้คนทำคลิปมีกำลังใจทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ